สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ช่อง Maenu channel นะคะ ก็วันนี้นะคะ หนูเองก็มาตามสัญญานะคะ เมื่อครั้งก่อนที่เคยสัญญาทุกคนเลยนะคะว่าจะมากินมาม่าเผ็ดมาเลเซียนะคะ มาม่าเตี๋ยเผ็ดที่สุดในโลกนะคะ ทีเดียวซ่องกระปุกนะคะ แล้ววันนี้ก็มาทำจริงๆค่ะทุกคน ซ่องค่ะทุกคน มัดเป็นที่เรียบร้อย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคนน้ำมันข้าวกัน ควันกระม่วงจงเจ้งนะทุกคนนะ ควันขึ้นอยู่เลย มันยังร้อนๆอยู่เพราะว่า ลวกน้ำร้อนไว้4 นาทีแล้วนะคะ ก็บอกว่าลวกประมาณ4 นาที มันจะ สุกได้ขนาดที่สวยงามพอดีนะทุกคนนะ แต่ว่านี่อยากให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้หนูเตรียม นมมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะพร้อมกับน้ำเย็นนะคะ ถ้าว่ามันเผ็ดมากเกินไปเดี๋ยวเราจะได้มีตัวช่วยนะคะ ไม่รอช้าทุกคนเรามากินกันเลย เดี๋ยว <laughs> จะรุงหรือจะรวงนะคะ ทุกคนนะเราต้องมาดูกัน นี่ งั้น ตอนนี้คำที่สองนะคะทุกคนนะ นี่ค่ะ มันก็เผ็ดนะทุกคนนะ เดี๋ยวค่ะ ตัวเสริม กินไป3 คำไม่ความว่าโรเรื่อง แต่เราไม่ยอมแพ้นะทุกคนนะ กินไอ้มดก็คือต้องกินไอ้มดตามสัญญานะ แป๊บแป๊บ เผ็ดนะทุกคน น้ำตาไหล มากค่ะทุกคน ถึงจะเผ็ดมากยังไงก็ต้องทำตามสัญญานะคะทุกคนนะ เผ็ดมากมากที่สุดเลย มันเป็นเพราะว่าเรากินเผ็ดไม่แข็งนะทุกคนนะ แต่ในเมื่อแรงไปเลยก็ต้องกินให้หมดจริงๆนะคะทุกคน รีบกินนะทุกคนนะ นี่ค่ะทุกคน มัดไปทีเรียบร้อย ตามสัญญานะทุกคนนะ แต่ที่สำคัญ เผ็ดมากๆ เอาจริงๆนะ นมแต่ก็บอกว่าช่วยได้ก็ช่วยได้มากในระดับนึงนะทุกคนนะ นมก็หมดไปหนึ่งกล่องเต็มๆ มาจริงๆอะทุกคน กินน้ำ นี่ค่ะทุกคนถึงว่าจะกินเผ็ดไม่เก่งแต่ก็รักษาสัญญานะทุกคนนะบอกว่าซ่องกระปุกก็คือซ่องกระปุกจริงๆค่ะ นี่ มัดเกลียง โคดเปปเปอร์นะคะทุกคน มาม่าเผ็ดมาเลเซียเผ็ดที่สุดในโลกเผ็ดจริงๆการันตี ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามาติดตามชมนะคะฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Maenu channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะบ๊ายบาย